สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับผมเต่านินจาครับทาง เอส เอส เค ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าววิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ วันนี้เราจะมาพูด เรื่องของพี่น้องชาวพม่า แล้วก็พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ในพม่านะ เกี่ยวกับเรื่องของการสู้รบ ว่าเป็นอย่างไร มีเหตุการณ์อย่างไร และหน้าที่จะต้องแก้ไข หรือ ดำเนินการอย่างไร โดยเฉพาะประเทศไทยนะครับ ที่จะต้อง เร่งแก้ไขหรือเร่ง ที่จะรับมืออย่างไร หากเกิดปัญหาในพม่า หนักกว่านี้ หรือที่เรียกว่าพม่าแตกหรือไม่แตก ก็ตาม แต่การสู้รบนั้นเกิดผลกระทบกับไทยอย่างแน่นอน นี่คือปัญหา ดังนั้นวันนี้ผมเต่านินจา จึงอยากจะมา <coughs> นำเอาเรื่องนี้ มาบอกกล่าวคร่าวๆสักเล็กน้อย เพื่อที่เราจะหาทาง ดูแลแก้ไขปัญหา หากมันเกิดขึ้น นะครับ เพราะการสู้รบครั้งนี้รู้สึกว่าหนักมากนะ เราจึงไม่สามารถที่จะประมาทได้ ดังนั้นรัฐบาลไทย เจ้าหน้าที่รัฐและฝ่ายความมั่นคง จะต้องตระหนักตรงนี้ ให้ละเอียดรอบคอบ เราออกมาพูดด้วยความหวังดี นะฮะไม่มีการ ที่จะไปใส่ร้าย ใคร หรือใส่ร้ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ เรามาดูกันครับว่าความ เสียหายนะการสู้รบ ที่กำลังจะหนักขึ้นทุกวันทุกวันในช่วงหน้าแล้งเนี่ย นะครับไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากฝ่ายใดก็ตามเนี่ย จะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ จากกรณีที่มีข่าวการสู้รบในประเทศเมียนมา ในหลายๆจุด ไม่ว่าจะเป็นฉานเหนือไม่ว่าจะเป็นทาง ด้านรัฐกะเหรี่ยงนะฮะ หรือคะชินก็ตามนะ ที่กำลังสู้รบกันหนักหน่วงอยู่ในขณะนี้ จากการรายงานข่าวนะฮะได้มีการแจ้งว่าในขณะนี้ พม่าเสียหายหนักนะทหารดับกว่าร้อย ปะทะกะเหรี่ยง เค เอ สาม กองพันถูกปิดล้อมนะฮะ กองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ สรุปผลสู้รบ สมรภูมินะที่ผ่านมา สามารถสังหารทหารเพียงทหารทหารเมียนมา ได้มากถึงหนึ่งร้อยสิบรายบาดเจ็บกว่าสี่สิบ ถูกจับเป็นเฉลยอีกสิบห้า สูญเสียอาวุธยุทโธปกรณ์มูลค่ามหาศาลขณะที่สมรภูมิในเมือง ดีมอโซ ทหารสามกองทัพถูกปิดล้อมรอโอกาสบุกโจมตีฐานที่มั่น ด้านผู้ลี้ภัยในจุดพักพิงชั่วคราวห้าแห่งชายแดน จังหวัดแม่ฮ่องสอนยอดยังอยู่เท่าเดิมนะคือ แปดพัน กว่า อย่างไรก็ตามนะฝ่ายประชาสัมพันธ์การสู้รบของกองกำลังกะเหรี่ยงคยาหรือ เค เอ เปิดเผยว่า ในช่วงเดือนที่ผ่านมา กองกำลังผสมกะเหรี่ยงประกอบด้วยกองกำลังกะเหรี่ยงคยา เค เอ กองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยงแดง เค เอ็น ดี เอฟ กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง เค เอ็น พี พี กองกำลังกะเหรี่ยงดาวแดง เค เอ็น พี แอล เอฟ นะกองกำลังพิทักษ์ ประชาชน พี ดี เอฟ ได้ร่วมกันนะทำการสู้รบกับทหารเมียนมาอย่างหนักที่เมืองดีมอโซ แม่แจ๊ะนะผาซอง บอลาแคะและเมืองลอยก่อ สามารถสังหารทหารเมียนมาได้กว่าหนึ่งร้อยสิบนาย จับกุมเป็นเฉลยศึกอีกสิบห้านายโดยเฉพาะทหารเมียนมาสังกัดพลรอ เบาห้าสิบห้าและพลรอเบาหกสิบหก ที่ถูกทางรัฐบาลเมียนมาส่งเข้ามาในพื้นที่ ที่รัฐคยาเพื่อปฏิบัติการภารกิจนะในการกวาดล้างกองกำลัง อของ ผู้ติดอาวุธนะกลุ่มต่อต้านชาวกะเหรี่ยงต่างๆแต่ถูกกองกำลังผสมกะเหรี่ยง ที่อาศัยความชำนาญในพื้นที่บุกซุ่มโจมตี ทำให้ทหาร เมียนมาทั้งสองกองพลเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ลำเลียงเข้ามาพร้อม อถูกกองกำลังกะเหรี่ยงยึดเอาไป มีมูลค่า ความเสียหายอย่างมหาศาล ขณะที่กองกำลังติดอาวุธกะเหรี่ยงและพลเรือนชาวรัฐคยาเสียชีวิตจากเครื่องบินรบ ของกองทัพเมียนมาที่ทิ้งบอมมากว่าสิบนาย ฝ่ายประชาสัมพันธ์การสู้รบของกองกำลังกะเหรี่ยงคยาเปิดเผยว่าการสู้รบระหว่างกองกำลังผสมกะเหรี่ยงกับกองทหารเมียนมาใน ช่วงที่ผ่านมาเกิดการปะทะขึ้น ประมาณห้าสิบครั้ง กองทัพเมียนมามีการสนับสนุนเครื่องบินรบโจมตีทิ้งระเบิดทางอากาศ สี่สิบห้า เที่ยวบิน ความเสียหายเกิดขึ้นจากการโจมตีทางอากาศของกองทัพเมียนมาส่วนใหญ่จะเป็นอาคารสถานที่สาธารณะ และบ้านเรือนของประชาชนและล่าสุดมีกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ เสียชีวิตเพิ่มจากทิ้งระเบิดของกองทัพเมียนมา ในเขตเมืองดีโมโซเสียชีวิตเพิ่มห้านาย ต่อมาทหารกองกำลังผสมกะเหรี่ยงได้ตอบโต้โดยการบุกเข้าโจมตีที่มั่นทหารเมียนมาที่บ้าน เทซูเล และบ้านฟลูฟาในเขตเมืองดีโมโซรัฐคาเรนี จนสามารถยึดฐานที่มั่นทหารเมียนมาได้สองฐาน และในการสู้รบทหารเมียนมาเสียชีวิตสามสิบเอ็ดนายและถูกจับกุมเป็นเฉลยอีกสองนาย นะครับ ถึงแม้กองทัพอากาศเมียนมาจะส่งเครื่องบินรบหรือเครื่องบินโจมตีสนับสนุนแต่ก็ไม่สามารถ ช่วยเหลือเหล่าทหารของตนได้แต่อย่างใด ปัจจุบันถึงแม้จะไม่ใช่ช่วงฤดูฝนแต่ก็ยังมีการสู้รบกันระหว่างกองกำลังผสมกะเหรี่ยงและทหารรัฐบาลเมียนมาอย่างหนัก ในเขตเมืองดีโมโซ ทั้งรบในตัวเมืองและการบุกยึดฐานที่มั่น ทหารเมียนมานะตั้ง ที่ตั้งอยู่บนเทือกเขาติดชานเมือง ตลอดจนสกัดการโจมตีของทหารเมียนมาไม่ให้เคลื่อนกองกำลังเข้ามาเสริมทัพในกะเรนนีและรัฐคยาได้ ซึ่งขณะนี้มีทหารเมียนมาราวสองกองพันที่เมืองดีโมโซ ถูกกองกำลังกะเหรี่ยงปิดล้อมเอาไว้เพื่อรอโอกาสบุกโจมตีฐานที่มั่นเพิ่ม ส่วนยอดผู้ หนีภัยนะฮะการสู้รบ ชาวเมียนมาที่เข้ามาอาศัยอยู่ในจุดพักพิงปลอดภัยชั่วคราว ทั้งห้าแห่ง ในเขตชายแดนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ยอดผู้หนีภัยทั้งหมด แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ คนเท่าเดิม ล่าสุดยังไม่มีการอพยพเข้ามาเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ นี่คือการสู้รบที่เกิดขึ้นใน ประเภทในประเทศเมียนมา ในเขตชายแดนที่ติดกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัด ตากนะฮะ ส่วนการสู้รบทางเขตภาคเหนือก็ยังมีการสู้รบอย่างหนัก นะครับไม่ว่าจะเป็นสามกลุ่มพี่น้องของโกก้าง และกลุ่มของ ทาง กองกำลัง ชนกลุ่มน้อยอีกหลายกลุ่มนะที่ ได้ออกมาต่อสู้กับทหารพม่าอย่างหนักอยู่ในขณะนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะฮะ ในส่วนของประเทศไทยเนี่ย ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าในส่วนของประเทศไทยเองนะครับ ประเด็นที่ไทยต้องเดินแบบสามขาก็คือหนึ่ง ความสัมพันธ์กับทหารเมียนมาหรือรัฐบาลทหารเมียนมานั้นก็เป็นไปตามปกติ เพราะเราต่างเป็นประเทศนะครับ เราไม่สามารถที่จะไปเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ อันเนื่องมาจากว่าเราต้องวางตัวเป็นกลาง นะเพื่อความเหมาะสมในทุกๆด้าน นะครับประการที่สองนะฮะ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องมีทีมงานที่จะประสานความเป็นมิตรกับ ทั้งรัฐบาลทหารพม่าอย่างเปิดเผยเพราะพม่าคือประเทศอย่างที่บอกมาแล้วนะครับ แต่ก็ต้องจัดทีมงานลงเดินประสานงานกลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่มแม้แต่กลุ่ม เอ็น ยู จี ของท่านองซานซูจีและทุกกลุ่มชาติพันธุ์ที่ มีการสู้รบอยู่ในขณะนี้ เพื่อนำไปสู่ความสงบของชายแดนป้องกันการป่วนกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มต่างๆในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าการสู้รบนั้นเนี่ยนะฮะมันสามารถทำได้ทุกอย่าง ในทุกๆกรณี และในส่วนของประเทศไทยเองก็มีส่วน ในเรื่องของการ ต้องดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ ก่อนที่คนเหล่านี้จะถูกปลุกระดมนะครับ ลุกขึ้นมาจับอาวุธต่อสู้หรือ ลุกขึ้นมาก่อวินาศกรรมหรืออะไรก็ตามนะครับเราไม่สามารถที่จะประมาทได้ เพราะสงครามนั้นสามารถเกิดได้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ อีกกรณีหนึ่งนะก็ต้องมีการตั้งคณะทำงานเร่งด่วนลงพื้นที่แก้ไขปัญหาดูแล กลุ่มชาติพันธุ์คนรากหญ้า เรื่องสิทธิตามที่กฎหมายกำหนดที่ทำกินแหล่งน้ำสาธารณูปโภคการศึกษา สาธารณสุขและที่สำคัญเรื่องของการออกบัตรทั้งเรื่องบัตรพื้นที่สูงและการให้สัญชาติ นะของพ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยแม้แต่พวกกลุ่มรากหญ้าเองก็ตาม ตรงนี้มีความสำคัญมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่รัฐบาลจะต้องเร่งดำเนินการ เราจะปล่อยให้เรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว แล้วเราก็ค่อยมาแก้ทีหลังนั้นมันจะเป็น เหตุที่ไม่สามารถจะ ให้ประสบความสำเร็จตามที่ได้มุ่งมั่นปรารถนาได้นะครับ เราจึงอยากจะบอกไปยังหน่วยงานราชการนะฮะและก็ข้าราชการบางกลุ่มบางพวกบางคน ที่ทำอะไรก็อ้างกฎหมาย นะอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะแล้วก็ปล่อยปละละเลยปล่อยปละละเว้น ดังนั้นปัญหาถ้าหากมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าแล้วคุณจะแก้อย่างไร นั่นคือสิ่งที่ เรา พยายามที่จะบอกกล่าวนะพยายามที่จะ เน้นนะครับในการแก้ไขปัญหาให้กับชาติกับบ้านกับเมือง นะครับ ก็อยากให้รัฐบาล และหน่วยงานราชการของไทยเราเนี่ยนะ ให้ตระหนักเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เราไม่ใช่ไป บีบเค้นหรือไป ว่ากล่าวอะไร นะในส่วนของรัฐบาลและข้าราชการ แต่เราพูดในฐานะเราเป็นคนไทยคนหนึ่ง เราพูดในฐานะที่เรารู้เรื่องรู้ราวบางสิ่งบางอย่าง ก็อยากจะสื่อ ไปยังรัฐบาลและก็ส่วนราชการ ให้เข้ามาดำเนินการดูแลแก้ไขปัญหาก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสายมากกว่านี้ครับ นะ และที่สำคัญนั้นเนี่ยนะฮะการสู้รบครั้งนี้เนี่ย ก็เหมือนประหนึ่งว่าหนักหน่วงกว่าทุกครั้ง พม่ามีโอกาสแตกหรือไม่มีโอกาสแตกก็ตามแต่ที่แน่ๆผลกระทบเกิดกับประเทศไทยอย่างแน่นอนครับ